สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ หลานๆ นักลงทุนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าก็จะมาอัปเดตราคา เหรียญดิจิตอลนะคะ ในตลาดสินทรัพย์ของ ZipMex ค่ะ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าป้า ป้าจะมารายงานราคาอะไรทุกวี่ทุกวันนะคะ หรือเกือบทุกวัน เขาเปิดโทรศัพท์มาเขาก็รู้ราคาแล้วป้า ป้าไม่เถียงนะคะ มันก็ใช่อยู่นะคะ แต่ว่าแล้วใครล่ะที่จะคอย จดบันทึกนะคะ คอยที่จะอัดคลิปไว้ว่าเออในวันนี้มันเกิดเหตุประมาณนี้ หรือว่าราคามันอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ที่ชัดเจนเป็นราคาวันต่อวันนะคะ เอ่อเผื่อที่จะเป็นประโยชน์เนาะในการที่จะกลับมาดูย้อนหลังนะคะ เพราะฉะนั้นป้าก็จะทำต่อไปนะคะ ในขณะเดียวกันในระหว่างที่การมีการอัปเดตราคานะคะ ป้าก็อาจจะสอดแทรกนะความคิดความเห็นประสบการณ์นะคะ ลงไปในคลิปด้วยนะคะสำหรับใครที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ของคุณป้านักลงทุนนะคะ เอาล่ะ เรามาอัปเดตราคาของเหรียญดิจิตอลนะคะใน ZipMex กันนะคะ เริ่มต้นที่ Bitcoin นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยหนึ่งจุดห้าศูนย์ บาท ZipMex Token หกสิบหกจุดห้าหก บาท เดี๋ยวช่วงตอนท้ายนะคะ ป้าจะพาดูกราฟสักเหรียญสองเหรียญด้วยนะคะ ว่ามันมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวอัปเดตราคาให้เสร็จก่อนนะ ต่อไปนะคะ Bitcoin Cash หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ Ethereum ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเจ็ดจุดห้าเก้า Ripple สิบหกจุดศูนย์แปด Litecoin หกพันเจ็ดสิบห้าจุดแปดห้า Tether ยู เอส ดี สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด Gold หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ซี เอส Plus สามสิบสองจุดแปดเก้า ยู เอส ดี Coin สามสิบเอ็ดจุดสองสอง Chainlink เก้าร้อยหกจุดสองหนึ่ง OmiseGO หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ Swipe หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสามสาม Maker หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ Enjin เจ็ดสิบสามจุดเก้าเก้า หยวน Finance หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นราคาเหรียญ ทั้งหมดนะคะที่อัปเดตในวันนี้เนาะ ที่อยู่ใน ZipMex นะคะ ZipMex ก็มีแผนนะ เห็นเขาแว่วๆว่าเขาจะมีแผนที่จะเพิ่มเหรียญที่จะให้เทรดแล้วก็ให้ซื้อขายในกระดานของ ZipMex เพิ่มเติมนะคะ เราก็รอฟังข่าวดีไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าในตอนนี้ก็ยังมีเหรียญให้เล่นค่อนข้างน้อยนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงเริ่มต้นนะคะ ของ ZipMex นะคะ เอาละค่ะ เราก็ไปดูกราฟตัวไหนดีเนาะ เอ่อเอาเป็นตัว ZIPMEX ละกันนะคะ ZIPMEX Token ละกันนะคะสำหรับ ZMT นะคะ ถ้าเราดูในกราฟ Day นี้เราจะเห็นว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงออป้าขอออกตัวก่อนนิดนึงนะคะว่าในการที่เหรียญเพิ่งเปิดตัวมาใหม่เนี่ยจริงๆแล้วการวิ่งเป็นคลื่นของเขาเนี่ยมันยังไม่ ระยะเวลานะคะยังไม่มากพอที่จะวิเคราะห์กราฟโดยใช้เทคนิคนะคะโดยใช้เทคนิคเหมือนสไตล์ของเอ่อ forex หรือว่าการเก็งกำไรค่าเงินต่างๆนะคะแต่ว่าป้าก็ใช้แนวคิดเดียวกันนั่นแหละนะคะมาจับแล้วก็มาอธิบายให้ฟังเป็นในลักษณะของคร่าวๆก็แล้วกันนะคะอย่าอย่าเพิ่ง ติติงกันนะคะก็พอให้ดูว่าเป็นแนวโน้มแล้วก็เพื่อเผื่อว่ามือใหม่ก็จะดูดูตามๆไปก็พอจะได้คุ้นกับคำศัพท์เทคนิคต่างๆนะคะ เอาละค่ะมาต่อกันนะคะยังเป็นเทรนขาขึ้นหรือว่ามีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะคะก็หมายความว่ามีกำลังซื้อนะอยู่เสมอพอมันจะลงก็มีแรงซื้อเข้ามาดันขึ้นนะคะทำให้กราฟเนี่ยเป็น นี่ค่ะ ชี้ขึ้นอย่างนี้นะคะ ถามว่าแล้วมีช่วงของการปรับตัวลดลดลงบ้างไหมมีค่ะมีแต่ก็มีแรงดันซื้ออยู่ตลอดนะคะเช่นตอนนี้ตอนนี้นะคะราคาราคาขึ้นไปสวยๆก็ มีการเทขายนะคะแล้วก็มีคนมาซื้อดันขึ้นไปอีกนะคะแสดงว่าในตัวของอุปสงค์อุปทานเนี่ยยังมีค่อนข้างที่จะ ไปในทางของการซื้อนะคะในการซื้อมากกว่าการขายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหรียญนี้ยังเป็นแนวโน้มที่จะราคาขึ้นไปอีกนะคะแต่ป้าบอกไม่ได้นะคะป้าไม่ทราบหรอกค่ะว่าราคาจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับนักลงทุนเราเองนี่แหละนะคะทีนี้ลองไปดูในกราฟ สัปดาห์กันบ้างเราพอจะเห็นภาพใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนนะคะจากนั้นก็ดิ่งลงมานะเป็นขาลงนะคะโดยในระหว่างที่ลงนี้ก็มีการ ดันราคาซื้อนะมีคนคอยจ้องซื้อนะคะดันราคาขึ้นไปแล้วก็พอมีคนที่ได้กำไรสูงพอแล้วเขาก็เทขายกราฟมันก็จะเป็นทรงนี้นะคะคือลงมานะคะ จากนั้นพอราคามันลงมาในจุดที่ ผู้ซื้อนะคะคิดว่าตัวเองซื้อได้ก็ทำการซื้อนะคะก็ ซื้อไปจนกระทั่งราคามันก็ขึ้นไปอย่างนี้นะคะแล้วก็เทขายนะคะจากนั้นก็มีคนคอยเก็บคอยซื้ออยู่เรื่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย กราฟมันเลยเป็นทรงอย่างที่เห็นนะคะไหนมาดูกราฟในระดับของเดือนนะคะกราฟในระดับของเดือนจะเห็นว่าในช่วงต้นๆเป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนนะคะแต่นะในช่วงตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ ถ้าเราขีดเส้นนะ เราจากซ้ายไปขวานะคะ ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยมันก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่ามีการ sideway นะคะมีการ sideway เพื่อปรับตัวพักฐานปรับตัวพักฐานและปลายข้างหลังนี่ก็คือเป็นชี้ขึ้นชี้ขึ้นก็จึงเป็นแนวโน้มที่ว่าราคาน่าจะขึ้นนะคะน่าจะแค่นั้นนะน่าจะนะไม่ใช่ว่าขึ้นนะเดี๋ยวเชื่อป้าแล้วไปพากันไป เออเอาเงินออกมาซื้อเยอะแยะแล้วก็มาจะมาขาดทุนไม่ได้นะคะต้องคอยดูจังหวะด้วยนะคะว่าราคามันลงมาสวยแล้วค่อยซื้อนะคะ อันนี้ก็คือปีก็เหมือนกันนะคะจะเห็นว่ามีการลงมาพักนะคะแล้วก็มีการ ขึ้นไปนะคะกราฟมันยังเป็นทรงดันขึ้นไปนะคะถ้าจะชัดเจนก็ดูตรงอันนี้ค่ะสวยนะคะอันนี้มันอธิบายชัดเจนว่าราคามันจะต้องขึ้นมาทดสอบตรงนี้ก่อนนะคะเนี่ย เนี่ยตรงนี้ยอดตรงนี้ก่อนนะคะทดสอบราคาตรงประมาณกี่บาทเนี่ย เนี่ยค่ะประมาณนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะประมาณเนี้ยนะคะขึ้นมาทดสอบราคาอยู่ที่ประมาณตรงนี้ก่อนถ้าเขาทดสอบแล้วนะคะเขาชนะ ยอดนี้ได้เขาก็จะขึ้นมาเป็นราคาตัวนี้นะคะนี่นี่นี่นะคะ ตรงนี้นะคะไอ้กลมๆที่ป้าหมุน cursor อยู่นี่นะคะ เออ เอาละค่ะ ก็วันนี้เราวิเคราะห์กราฟเดียวก่อนเนาะถ้าใครอยากให้วิเคราะห์กราฟไหนนะคะก็ ค่อยแจ้งป้ามาก็แล้วกันนะคะป้าจะทำการวิเคราะห์ให้นะคะเอาละค่ะการลงทุนมีความเสี่ยงขอให้ทุกท่านบริหารความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนของท่านให้ดีนะคะหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอป้าเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วพบกันใหม่กับคุณป้านักลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ